ได้หมดนะครับ คือทำให้ผลผลิตใหญ่นะครับ ก็คือการปลูกเป็นต้นเดี่ยวอย่างนี้นะครับ ต้นเดี่ยว เดี๋ยวให้ดูเครือนี้ครับนี่เป็นกล้วยนางยานะครับ เป็นต้นแรกที่ออกเครือนะครับเขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ก็วันที่ หนึ่งธันวานี้นะครับ จะครบกำหนด นะครับ ก็เหลี่ยมเริ่มหมดแล้วนะครับ นี่คือสมบูรณ์นะครับ เนี่ยต้นผมจะลงเป็นต้นเดี่ยวอย่างนี้นะครับค้ำไม้เดี่ยว มาดูการดูแลหน่อครับ หน่อที่มีอยู่นะครับ พวกลูกลูกหน่อต่างๆเนี่ยเราจะเฉือนไว้เลยนะครับ นะครับ เฉือนทิ้งไว้เลยนะครับ เฉือนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะปล่อยนะครับ หลังจากที่เขาออกตกเครือแล้วเนี่ย ผมจะแทนด้วยหนึ่งต้นขึ้นมานะครับ ไว้ นะครับ เป็นต้นแทน นอกนั้นตัดหมดไว้เลยนะครับ ตัดหมดเลยนะ ตัดให้สั้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แย่งอาหารนะ เนี่ยครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ